สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก แม้แต่จะเป็นซากฟอสซิลจากมาดากัสการ์ซากฟอสซิลแอมโมไนต์หรือจะเป็นเหรียญเจ้าหญิงไดอาน่าที่หายาก เราก็ลงคลิปไว้หมดแล้ว หรือแม้แต่จะเป็นลอตเตอรี่เก่าโบราณหายากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราก็ลงคลิปไว้แล้วที่ช่องนี้นะครับ ซึ่งลอตเตอรี่หายากยิ่งกว่าเหรียญอยู่แล้ว เพราะว่าลอตเตอรี่เวลาไม่ถูกหวยมันไม่มีค่าคนจะทิ้งครับ แต่เหรียญกับธนบัตรเป็นของที่เราต้องซื้อกินซื้อใช้ในตลาด ไม่มีใครเอาเอาเหรียญเอาตังเอาแบงค์ไปทิ้งขยะ จึงหาได้ง่ายกว่าเพราะผลิตมาเป็นล้านเหรียญ แต่ตอนนี้ครับเพื่อนๆมาดูเหรียญนี้กันครับ สิบ สตางค์เนื้อเงินยกชุด เจ็ด เหรียญราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่อภินันทนาการเราขอนำเสนอครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เหรียญแปลกหายากซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลอยู่ในช่องนี้หมด ที่นี่ที่เดียวแม้แต่เหรียญเจ้าหญิงไดอาน่า กดดูที่ช่อง YouTube แล้วไปดูหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดูภาพได้เลยครับ ตอนนี้ผมให้เวลา สาม วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ แคปภาพครับ เพื่อนๆจะเอาจะได้เอาไปขยายดูเองชัดๆครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญนะครับ ว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ หรือเพื่อนๆจะกดหยุดครับ แล้วก็แคปภาพ เอาไปส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ ไปนั่งดูเล่นๆในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ หรือนั่งดูที่โต๊ะกินข้าวก็ได้ กดหยุดครับเพื่อนๆ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ กดหยุดครับ แคปภาพเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ต่อมา ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่บ้าน ลองปิดไฟที่ห้องนอน เมื่อเพื่อนๆปิดไฟที่ห้องนอนมืดสนิท ภาพเหรียญเหล่านี้ที่เป็นเหรียญโลหะหนักๆ มันจะดูมีน้ำหนักครับ เมื่อเราเอามาวางบนมือถือ บวกกับน้ำหนักของมือถือ มันจะทำให้ภาพนี้ดูมีน้ำหนักแล้วก็สมจริง แถมเพื่อนๆยังสามารถพลิกเหรียญด้านซ้าย เพื่อดูรายละเอียดนะครับ ว่าด้านก้อยเป็นยังไง พลิกเหรียญด้านขวา พลิกเหรียญด้านซ้าย พลิกเหรียญด้านขวา ดูรายละเอียด พลิกเหรียญด้านซ้าย พลิกเหรียญด้านขวาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม แล้วที่เพื่อนๆเห็นแสงเงาจากเหรียญที่ดูวิงวิงเนี่ยครับ มันคือแสงจากแสงสว่างจากไฟมือถือส่องเข้ามาที่ภาพทำให้ภาพเหรียญดูมีออร่า เหมือนป้ายไฟดาราครับ ป้ายไฟโฆษณาดาราที่มีหลอดไฟอยู่ข้างหลัง พอแสงส่องมาปุ๊บ เสื้อผ้าดาราสีสันสดใส หน้าตาดาราดูมีออร่านะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกัน แสงมันทำให้เหรียญดูสว่างดูมีออร่า แถมเรายังสามารถก้มดูเหรียญได้ใกล้ๆครับ ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีก ส่องเองยังไม่เห็นทั้งเหรียญแบบนี้เลยนะครับ ศิลปะภาพถ่ายบนมือถือครับ มันสวยงามจริงๆครับ ครบ ห้า วินาทีผมก็จะเลื่อนนะ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยครับ สวยครบเลยครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ขยายครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ สวยไหมครับ สุดยอดครับ ว้าว สวยครับ มาเลยครับเพื่อนๆ มาเลยครับ โอ้โห สุดยอดไหมครับ รอบหน้านะครับ ผมจะนำเหรียญแปลกหายาก มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกอย่างแน่นอน จะเป็นเหรียญอะไรโปรดติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปพบกันใหม่เหรียญหน้าแปลกกว่าเดิมแน่นอน บ๊ายบายนะจ๊ะ